สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่อง TOP สิบ ดาราศิลปินเกาหลีที่ครองความนิยมในจีนมากที่สุดจาก Popularity List ของหวยป๋อ แพลตฟอร์มโซเชียลที่ใหญ่ที่สุดของจีนที่มีผู้ใช้งานกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านคนต่อเดือนเลยทีเดียว ล่าสุดได้เผยรายชื่อไอดอลศิลปินยอดนิยมออกมาให้แฟนๆได้อัปเดตกันแล้ว โดยฝ่ายชายอันดับหนึ่งตกเป็นของ Chanyeol วง Exo ส่วนฝ่ายหญิงนั้นใครจะได้รับความนิยมสูงสุด นับตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงปัจจุบัน มาชม TOP สิบ ไปพร้อมๆกันเลย เริ่มที่อันดับสิบ ซองเฮเคียว อันดับเก้า พัคชินฮเย อันดับแปด คริสตันซอง อันดับเจ็ด ซองจีฮโย อันดับหก อิมยุนอา อันดับห้า เจนนี่แบล็คพิงค์ อันดับสี่ จีซูแบล็คพิงค์ อันดับสาม โรเซ่แบล็คพิงค์ อันดับสอง ลิซ่าแบล็คพิงค์ สุดท้ายอันดับหนึ่งได้แก่ ไอ ยู และนี่ค่ะก็เป็น TOP สิบ สุดยอดไอดอลดาราศิลปิน K-pop ที่สามารถครองความนิยมในจีนได้สูงสุด แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ